สวัสดีครับแฟนๆ Autospinn Channel ของเรานะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ พี่เบิ้มของวงการ เอส ยู วี หรูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยถือว่ามีความพร้อมแล้วก็ระบบทุกอย่างเนี่ยลงตัวที่สุดละนะครับ นั่นก็คือ Volvo XC90 ของเรานะครับ ตัวที่เรานำมาทดสอบวันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเครื่องยนต์ D5 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่สามารถจับต้องได้ราคาน่าคบหาในราคาต่ำกว่า ห้า ล้านบาทนะครับ มาดูกันครับว่า Full Size เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งคันนี้เนี่ยนะครับที่มาพร้อมความหรูหราและความลงตัวของอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมีดีขนาดไหนยังไงบ้างนะครับ ติดตามพวกเราได้เลยครับ เจ้าของค่าตัว สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้นะครับเป็น เอส ยู วี ตัวใหม่ล่าสุดของวงการละนะครับ ซึ่ง Volvo เนี่ยตัดสินใจนำเข้ารถรุ่นนี้เนี่ยนะครับมาจากสวีเดนเลยเพื่อมาจำหน่ายในประเทศไทยก่อนที่รุ่นถัดไปเนี่ยคาดว่าจะผลิตที่มาเลเซียนะครับ ความดีงามอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล D5 เนี่ยนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเนี่ยมาที่รอบต่ำมากนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยเป็นไปได้อย่าง smooth นะครับ ขณะที่ภายนอกของตัวรถเนี่ยโคมไฟหน้านะครับ รูปตัว T แนวนอนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้เลยนะครับ รวมถึงชุดแต่งที่ให้มาแบบลงตัวพอเหมาะพอสมน่าใช้งานนะครับ ก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยโดดเด่นไม่อยู่บนท้องถนนนะครับ การออกแบบรถเนี่ยพยายามเน้นแนว minimalist นะครับ ให้ดูแบบเรียบง่ายแต่หรูหรา แล้วก็มีความอลังการในตัวเองในหลาย ๆ จุดนะครับ เช่นนะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ย ถ้ามาดูเราจะเห็นว่า Volvo มีการใส่ detail ลงไปในการออกแบบในทุกจุดตั้งแต่กันชนหน้ากันชนหลังรวมถึงพื้นที่ด้านหลังของรถเนี่ย ซึ่งมองเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีในหลาย ๆ จุดนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบได้สวยงามลงตัวเรียบหรูเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการอะไรที่หวือหวาเกินไปนะครับอยากได้แบบไปเรื่อยๆเนียบๆแต่มีการใช้งานที่จริงที่ดีได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ไอ้โค้กตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอะเล็กมากเลยอะ
เฮ้ยทำไมเล็กอะพี่เล็กยังไง
ก็เราอยู่เขาใหญ่ไง
แปวแววแวว
ก็เขาใหญ่เราก็ต้องเล็กก็ถูกแล้วนะครับ
เขาใหญ่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ผมว่าผมก็ต้องใหญ่นะ
ก็อันนี้ไม่รู้เป็นเป็นโค้กในตำนาน นะครับก็จริงๆแล้วเราเนี่ยอยู่ใน
<laughs> ครับ
Volvo เอ็กซ์ซี เก้าสิบ นะครับ
อ่า
ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Volvo ละนะครับ เป็นเครื่องยนต์
ครับ
D5 ตัวที่เรามาทดสอบกันเนี่ย
ครับ
เออในเรื่องของภายในเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า Volvo ทำงานดีมากเลย
โอ้นะรุ่นใหม่นี่นะพี่นะ
นะครับ ถ้าจำตัวเก่าๆได้ เอ๊ะเขาเคยขับ Volvo รุ่นเก่าๆไหมมันจะเป็น
เคย
ปุ่ม
ใช่ปุ่มแบบปุ่มแบบเยอะมากแบบบางคน
ปุ่ม เยอะมาก จำจำไอคอนโซลแอร์รูปตัวคนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาได้ใช่ไหม
อ่าใช่
ผมว่าอันนั้นเป็นอะไรที่แปลกมากๆ รวมถึงไอหัวเกียร์ทรงคริสตัลของเขาด้วยซึ่ง
อืม
เหมือนกับ Volvo ก็คงรู้นะครับว่ามันดูตลกมันดูแปลกๆไปเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดสมัยทำใหม่มาหมดเลย
อ่า ครับ เป็นเจนใหม่ทันสมัยขึ้น
และเป็นเจนใหม่ก็ซึ่งใช้ใน เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ยเป็นตัวแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็คงจะใช้ในเจนถัดๆไปของมันกับรถทุกคันด้วยนะครับก็ปุ่มหายไปละ
อืม ผมหายไปแล้วแต่
นะครับ ปุ่มหายไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอแท็บเล็ตตัวเดียวซึ่งเอามาใช้งาน
ครับ
ซึ่งก็จะใช้ในการควบคุมทุกอย่างละ ตั้งแต่วิทยุ แอร์
อืม
ระบบต่างๆ ซึ่งถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่า
ล้ำมากนะ
ใช้วิธีเปิดปิดด้วยการกดปุ่ม กดปุ่มแบบสัมผัสละ แล้วก็จอสัมผัสเนี่ยลื่นมาก
นะ แบบเหมือนเล่นเหมือนเล่น iPad เลยพี่ก๊อฟ
เหมือนเล่น iPad นะ
เนี่ย
สวยงามอลังการนะครับ ก็ถือว่าพัฒนามาอย่างดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ตัวคอนโซลที่เป็นปุ่มเนี่ยเหลือแค่เครื่องเสียง
ครับ ใช่
นะครับ แล้วก็จุดไฮไลท์ของภายในก็คือปุ่ม Start Stop
อืม
ไม่ใช่เป็นปุ่มแต่เป็นลูกบิดนะครับ
อ่า
เดี๋ยวก็ถามว่ามันใช้งานง่ายขึ้นยากขึ้นไหมมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเพียงแต่ว่ามันมีความชัดเจนว่าบิดไปทางขวาเพื่อเปิดนะ บิดไปทางซ้ายคือดับเครื่องนะครับ
อ่า
ก็มีความชัดเจนขึ้น
นี่พี่แต่แต่ไอเอกลักษณ์มันยังอยู่นะถึงแม้ปุ่มที่มันเป็นรูปตัวคนนี่ยังอยู่นี่นะ
นะครับ ใช่ใช่แต่เราก็ใช้วิธีกดเพื่อดึงขึ้นมาไงมันก็มันก็คือทำงานทุกอย่างผ่านบนไอ้ตัวเนี้ยไอ้จอสัมผัสตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับ
<laughs> ใช่ไหม เนี่ย อ่าจอนี้ใช่ไหม
สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือมาตรวัดตัวข้างหน้าคนขับเนี่ยยังเป็นมาตรวัดตัวเดิม
ครับ อืม
นะครับ สีเสือฟอนต์เฟิร์นเนี่ยเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่ามีการใส่
อืม
detail ของรายละเอียดในการโชว์ต่างๆเนี่ย
ครับ
เข้าไปมากขึ้นนะครับ การเรียกข้อมูลขึ้นมาเนี่ยสามารถเรียกขึ้นมาได้บนจอเล็กๆทั้งทางด้านซ้ายด้านขวา
อืม
นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ การออกแบบภายในสีสันของเบาะวิธีลวดลายของเบาะที่เลือกมารวมถึงความสะดวกสบายสไตล์
ก็เลย
Volvo เนี่ยเป็นมาตรฐานของเขาละนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเป็นภายในของรถที่ดีแล้วล่ะนะครับก็น่าสนใจแล้วก็มีความน่าใช้งานเพิ่มขึ้น
อืม แต่วัสดุอะไรพรีเมียมจริงแบบกินกินกินหนังกินอะไรนี่เข้ามาหืม
นะครับ ก็สมราคานะ ก็สมราคาไม่รู้ว่าพอเป็นรุ่นผลิตที่ที่มาเลแล้วเนี่ยจะเหลือเหลือกี่ชิ้นนะครับ
สมราคา อ่า <laughs>
อันนี้เป็นตัวที่นำเข้ามาจากมาจากบริษัทแม่เลยนะครับ
ใช่ใช่
ก็จะหรูหราอลังการ
แล้วเรื่องสมรรถนะการขับขี่เป็นไงบ้างพี่
โค้กไปขับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนนั้นโค้ชไปลอง test เป็นกรุ๊ปคือไม่ได้ลอง test เดี่ยวอย่างนี้ก็ใครอยากทราบก็ลอง search หาได้ทางเว็บ Autospinn เลยผมเขียนรีวิวคร่าวๆไว้เรียบร้อยแล้วอ่า
อืมแต่ถ้าใครอยากอ่านฉบับเต็มก็รอเรา
อ่าอันนี้
ก็ จริงๆแล้วในเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ก็ใช้คำว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังดีกว่า
เหรอพี่อืม
นะครับก็ถือว่าสวยงาม
ครับ
ในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะการทรงตัวการออกแบบเครื่องยนต์เนี่ยคือ
อืม
มีร้อยให้ร้อยนะ
จริงป่ะเต็มที่ใช่ป่ะ
ยังหาจุดบกพร่องไม่ได้นะครับก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
ดีห้า
อ่า
นะครับ อันลือชื่อแต่ว่าได้รับการ tune up ใหม่นิดหน่อย
อืม
ก็ให้สมรรถนะในเรื่องของการเร่งแซงการออกตัวหรือเรื่องของการควบคุมเนี่ยที่ค่อนข้างดี เรียกว่าบนท้องถนนเนี่ยเวลาเราอยากจะเร่งแซงเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่ง
ครับ
change เกียร์เสียอารมณ์เลย กระทืบคันเร่งอย่างเดียวนะครับ
อืม
ก็ ความเร็วที่ทำได้เนี่ยสองร้อย up แน่ๆนะครับถ้าแบบนิ่งๆแบบรถไม่แบบมีอาการว่าเหนื่อยเค้นหรือแบบว่าขอความกรุณาเบรกเถอะอะไรไม่เป็นเลย
นิ่งนิ่งนิ่งเลยใช่ไหมพี่ ใช่ไหม สบายสบายเลย
สองร้อยเนี่ยมาชิวๆนะครับ
โอ้โห
แต่ก็ไม่แนะนำให้ขับอย่างนั้นนะ
อืม
ผมก็แค่ลองแค่นั้นแหละแล้วก็ปล่อย
ทด ทดทดสอบให้ดูเฉย
ก็ปกติก็ขับอยู่ประมาณเนี่ยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับก็ช่วงล่างนะ
ๆครับ ครับพี่
เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ การขับที่ความเร็วสูง ความเร็วปานกลางเนี่ย ช่วงล่างให้การตอบสนองที่ดี ตัวรถเนี่ยไม่ค่อยออกอาการเวลาโยน
อืมขนาด
ไม่ว่าจะเข้าโค้งขนาดไหนเร็วช้ายังไงเนี่ยถือว่าลงตัว
ครับ
น่าใช้งานมาก ผู้บริหารนั่งหลังสบายๆ
ครับ
นะครับ ลองให้พี่ๆน้องๆนั่งดูก็หลับทุกคน
หลับเลยใช่ไหมสบายมาก
หลับทุกคนไม่ไม่มีอาการโยนโยนอย่างรุนแรง
<chuckles>
นะครับ ถือเป็น Volvo ยุคใหม่ที่ลงตัวขึ้น
เจนใหม่นะ
นะครับก็การลุยนะครับ เอายังไม่ได้เอาไปลุยแบบจริงจัง
ครับ
แต่ว่าเขามีโหมดที่เป็นโหมดโหมดลุยมาแล้วนะ
อ่า
ก็นอกจากนอกจากปกติจะมีเราจะมีโหมดขับขี่ในเมืองใช่ไหมครับ
<coughs>
โหมดสปอร์ต
ครับ
ตอนเนี้ย Volvo เอ็กซ์ซี เก้าสิบ มีโหมดลุยมาละนะครับก็คิดว่าน่าจะทำให้สนุกสนานมากขึ้น
ก็
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปหา
ครับ
ป่าป่าเขาเขาลงไปเดินเล่นซะหน่อยนะครับ
ก็อย่างก็อย่างที่โค้กไปลอง test group มาก็ตอนนั้นก็ไปลองลุยนิดๆไปขับบนทราย
อืม
โอ้สบายสบายเลยนะ
อ๋อดีใช่ไหม
แบบระบบโอ้โหระบบดีพี่
ระบบช่วยไว้เยอะ
ใช่ใช่
นะครับ ก็ไม่แปลกเพราะว่าอันนี้คือ flagship model ของ Volvo ละ Volvo บอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ฉลาดที่สุดในโลกละนะครับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องของช่วงล่างรวมถึงเรื่องระบบภายในต่างๆของในรถ
อืม อืม อืม
ก็สมราคาแล้วกัน
สมราคา
นะครับ คู่แข่งชัดๆ ก็ไม่มีค่อยมีเท่าไหร่สำหรับ เอสยู
ไซส์
วี Full Size เจ็ดที่นั่งแบบนี้
อืมใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่โคกตื่นยัง
โอ้ โอ้โหพี่นุ่มนวลมากหลับ
หลับสบายน่าเกลียดจริงๆนะครับ
<chuckles> หลับสบาย
ก็เหมือนขับมาคนเดียวนะครับ คนนั่งข้างๆ พอพ้นช็อตเมื่อกี้เนี่ยก็หลับเลยนะครับ
<chuckles>
ก็อย่างที่เราบอกกันนะครับว่า Volvo เอ็กซ์ซี เก้าสิบ ดี ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยยังเป็นรุ่นนำเข้าอยู่นะครับ ราคาก็สนนราคาเกือบเกือบห้าล้านสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราคุยกันเครื่องยนต์สมรรถนะดีนะครับ ช่วงล่างดี ระบบการนั่งอะไรดีหมดเลยหลายคนอาจจะบอกว่าราคาแพงไป ถ้าเกิดมาผลิตมาเลเนี่ยจะถูกกว่านี้ไหม เราก็หวังว่าจะให้มันถูกกว่านี้เหมือนกันนะครับ
น่าสนใจนะถ้าผลิตมาเลย
เพราะจริงๆก็ น่าใช้มากเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดือนนี้ Volvo จะจัดให้ test อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวรุ่นของ ที เอ นะครับ ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid ตัวท็อปนะครับ สมรรถนะดีขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าออปชั่นข้างในที่ให้มาเนี่ยจัดเต็มมากเลย เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าถึงวันนั้นเนี่ยมันจะน่าสนใจมากน้อยมากน้อยขนาดไหน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยควรจะควักอีกหนึ่งล้านบาทเนี่ยไปซื้อ Plug-in Hybrid หรือเปล่า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของอนาคตเนี่ย วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขากลับคุณโค้ชเขาคงหลับต่อนะครับ
<chuckles> ขอตัว
ก็ ขอตัวไปกันต่อแล้วเดี๋ยวยังไงเราว่าไปเจอกันอีกทีหนึ่งครั้งหน้านะครับ
ฟังพระอินทร์ต่อ
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในช anel ต่างๆนะครับ มีอะไรไหมครับพี่โคก
ครับทางแฟนเพจนะครับ autospin dot fans นะครับ หรือที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับ Autospinn Channel นะครับ หรือจะเป็น ไอ จี นะครับ autospin underscore ig นะครับ หรือจะเป็น Twitter นะครับ at autospin ครับผม
รวมถึงนะครับ อย่าลืมช่องทางหลักของเรานะครับ เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้สปิน ดอท คอม นะครับ วันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีรถอะไรใหม่ๆน่าสนใจเนี่ยมาติดตามกันได้ที่นี่เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ